Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชพัฒน์ประวันชัยนันท์เลขที่ ยี่สิบห้ามห้าทับแปดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤดีชิตายานันท์เลขที่ ยี่สิบแปดมห้าทับแปดค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนได้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวในวันนี้ค่ะ
เนื่องจากนะคะเพิ่งผ่านโควิด สิบเก้า ไปค่ะ เราเลยอยากทราบถึงสภาวะเศรษฐกิจที่อารีค่ะว่ามีกลไกในการขายยังไง ให้ร้านค้าของเราเนี่ยได้กำไรเท่าเดิมหรือมากขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะ เริ่มจากร้านแรกนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ ร้านนี้ขายเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
อ๋อเป็นราเมงครับเกี่ยวกับอ่าการขายของอาหารญี่ปุ่นอ่าเป็น
อ่าโอเคค่ะ
อาหารราเมงครับ
แล้วทำไมถึงเลือกทำเลที่นี้เหรอคะ
อ๋อเพราะที่นี่มันจะมีแบบคนเยอะแล้วก็มีออฟฟิศมีอะไรอย่างเงี้ยทำเลดีครับ
อยากรู้อะค่ะว่าช่วงนี้ร้านขายดีไหมคะแบบว่ากำไรเป็นยังไง
ขายดีมากครับกำไรก็โอเคครับพอโอเคลงตัวครับ
อืม ขอถามเกี่ยวกับกลยุทธ์ในการขายได้ไหมคะว่าแบบใช้กลยุทธ์ในการขายยังไงบ้าง อันนี้สะดวกตอบไหมคะ
อ่ากลยุทธ์ในการขายก็หน้าตาอาหารของเรามันจะพิเศษแล้วก็น่าน่ารับประทาน
อ่า
สวยงาม
แล้วหนูซื้อเลย
คือเน้นเน้นเรื่องเอ่อหน้าตาอาหารให้แบบว่าเออน่ารับประทานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่รับประทานหน้าตาอาหารดูดีจ้ะ
อ๋อโอเคค่ะ สุดท้ายนี้ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า
สามสิบเก้าราเมงครับ
โอเคค่ะ
ยินดีต้อนรับเสมอครับ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ร้านที่สองนะคะ ขายเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ขายโกโก้ค่ะจะเป็นเครื่องดื่มค่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็ทำไมถึงเลือกทำเลที่นี่เหรอคะ
ก็มีหลายๆก็เคยทำงานที่นี่ตั้งแต่เรียนจบก็ทำงานอยู่แถวนี้ที่ที่หนึ่งที่ที่สองอะไรอยู่แถวนี้หมดก็เลยแบบคุ้นเคยแถวนี้ค่ะ
อ่าแล้วรายได้หลังโควิด สิบเก้า กับก่อนโควิด สิบเก้า นี่ต่างกันมากไหมคะ
อืมเหมือนโควิดจะดีกว่า <laughs> เหมือนตอนโควิดจะดีกว่านะเหมือนคนใช้จ่ายมากกว่า
เพราะว่าคนแบบว่าแก็ปเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
เพราะเหมือนหลังโควิดมาก็เหมือนคนกลับมาทำงานแต่เหมือนใช้ตังค์น้อยลงอะ
อ๋อแล้วร้านของพี่เนี่ยแบบว่าเหมาะกับช่วงวัยไหนอะคะส่วนมาก
จริงๆเราตั้งเป้าไว้ว่าเป็นวัยแบบวัยรุ่นหรือวัยแบบกำลังทำงานอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอมาดู Data ที่ที่เราเก็บอะกลายเป็นคนที่แบบสูงอายุหน่อยกับคนที่ทำงานแบบอายุสักยี่สิบห้าขึ้นไปอะไรเงี้ย
Wow.
อืมจะเยอะ
โอเคค่ะแล้วร้านของพี่เนี่ยกลไกกลยุทธ์ในการขายของยังไงบ้างเหรอคะที่แบบว่าเออขายดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็ขายของที่แบบมีคุณภาพ
อ๋อ
ต้นทุนเราสูง <laughs> แต่เราก็ไม่ได้ขายแพงมากก็แบบโอเคให้ให้เหมือนแบบเป็นลูกค้าประจำเป็นลูกค้ามาติดเรามากกว่าอืมเพราะว่ามันแบบ คนแถวนี้เขากินของดีอะไรอย่างเงี้ยอืมก็จะของของมีคุณภาพค่ะ
เออใช่
งั้นฝากร้านให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อโอเคฝากร้านโกกูด้วยนะคะอยู่อารีซอยหนึ่งนะคะ
เย้ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับร้านที่สามแล้วนะคะ ขายเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ค่ะก็ ร้านจะเป็นขายเกี่ยวกับเบเกอรี่สุขภาพค่ะก็คือเป็นคีโตไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกทำเลตรงนี้ล่ะคะ
ไปถึงเลือกตอนแรกก็อยู่ลาดพร้าวค่ะแต่ว่าตอนนั้นไม่มีหน้าร้านอันนี้ก็ลองมาเปิดหน้าร้านดูเฉยๆได้ได้หนึ่งปีพอดี
อ๋อ ร้านนี้ตอบโจทย์เกี่ยวกับช่วงวัยไหนเหรอคะที่แบบเข้ามาเรื่อย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยเขาเรียกว่าอะไรวัยทำงานแล้วอ่ะเพราะว่าเขาก็จะดูแลสุขภาพเขาก็จะแบบเป็นฐานคนแบบมีเงินหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
Yes.
ๆอ่า
อยากรู้ว่าที่เออตั้งทำเลตรงเนี้ยค่ะอยากอยากทราบว่าแบบว่าขายได้กำไรประมาณไหนเหรอคะว่าแบบขายดีไหมอะไรอย่างนี้
ก็จะบอกว่ามันขายดีไหมคือช่วงช่วงเปิดร้านแรกๆอ่ะก็คือคนก็ก็บูมกันอะไรเงี้ยขายดีแต่พอแบบอยู่ตัวแบบมาสักพักก็คือพี่อ่ะจะเน้นขายออนไลน์อยู่แล้ว
อื ม
อืม
ขายแบบส่งตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนแบบหน้าร้านก็ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ได้เน้นเพราะว่าคนกินคีโตเขาจะไม่แบบมาเดินอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะสั่งเดลิเวอรี่กินที่บ้านอะไรอย่างงี้สะดวกเขา
อ๋อ อ่า อ่าโอเคค่ะแล้วก็อยากรู้ว่าค่ะว่าแบบว่า
อ๋อ
เออมีกลไกในการขายยังไงเหรอคะแบบว่าให้มีกำไรเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็แน่นอนสินค้าพี่แตกต่างจาก จากท้องตลาดอยู่แล้วคือแทบจะไม่มีอย่างเงี้ยปังเย็นคีโตปังเย็นที่แบบไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลขนมปังขนมปัง
บางอย่างยังไม่เห็น
อ๋อบางทีหนูไม่เคยเห็น
ไม่มีแป้ง ไม่มีส่วนผสมของแป้งเลยแต่ว่าขนมปังเราทำมาจากแอลมอนด์
อ๋อ
ก็คือ texture อะไรเงี้ยถ้ากินก็จะแบบว่าก็แบบทดแทนขนมปกติได้สำหรับคนแบบลดน้ำหนักสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือคล้ายอยู่ โอเคค่ะก็ฝากร้านให้ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
เหมือนแบบอยากลดน้ำหนักหรือรักษาสุขภาพเราก็มองหาแนว low carb ได้แนวคีโตได้ก็คือไม่มีส่วนผสมของแป้งแล้วก็น้ำตาลคือ ก็ก็ตอบโจทย์สำหรับคนกลุ่มนี้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคแล้วก็อยู่กันที่ร้านที่สี่แล้วนะคะ
โอเคค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะขายอะไรเหรอคะ
อ่าชานมไข่มุกค่ะ
ทำไมถึงเลือกทำเลตรงนี้เหรอคะ
คนเยอะค่ะ คนเยอะแล้วก็เออแหล่งธุรกิจด้วย
อ๋อ ขายดีใช่ไหมคะ
ดีค่ะ เพราะว่าหนึ่งราคาถูกกว่า
อ่า
แถวนี้แล้วก็ไข่มุกก็แถมฟรีด้วย
อ่า
ค่ะ แค่ยี่สิบบาทต่อหนึ่งแก้วทุกเมนูค่ะ
ถือว่าถูกมากเลยค่ะ
ก็อยากรู้อะค่ะว่าร้านของเราเนี่ยแบบว่าขายได้กับช่วงวัยไหนแบบมากที่สุดเหรอคะ
เอ่อวัยรุ่นค่ะส่วนมากวัยรุ่นแล้วก็เลิกเรียนก็จะเป็นนักเรียนค่ะแล้วก็จะมาซื้อกันเยอะ
อื ม ร้านขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าเรามีกลยุทธ์ในการขายยังไงบ้างเหรอคะทำให้ร้านของเราเนี่ยแบบว่าขายได้ได้ดีกว่าแบบร้านแถวๆเนี้ยอะไรเงี้ยค่ะ
เออส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะพูดกันปากต่อปากมากกว่าว่าเออมีอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ราคาถูกนะค่ะกลยุทธ์ของพี่ก็คือไม่ต้องมีอะไรมากเพราะว่ามันหนึ่งราคาถูกอยู่แล้วค่ะลูกค้าจะใช้ปากต่อปากกันมากกว่าค่ะ
อ่า อ่าโอเคงั้นฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะมาที่ร้านได้เลยนะคะชาฮอปจ้าที่ซอยอารีค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะโอเคค่ะเราก็มาอยู่กับร้านสุดท้ายแล้วนะคะ
โอเคค่ะ ขายเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ลูกชิ้นทอดครับ
ลูกชิ้นทอดแล้วขายตรงนี้มานานหรือยังคะ
ก็ยังไม่นานนะฮะ
แบบว่าอันนี้แบบไปหลาย ๆ ที่ใช่ไหมคะ
ครับตะเวนไปเรื่อยเปื่อย
อยู่ตรงนี้แบบตลอดเลยปะคะแบบว่าหรือว่าแบบ
เฉพาะวันอังคารถึงวันศุกร์
อ๋อ
แล้วขายมาตั้งแต่แบบช่วงโควิดเลยไหมคะ
ตรงโน้น
หรือว่าเพิ่งขาย
เมื่อก่อนผมทำงานเป็นผู้รับเหมา
อ่า
ทีนี้ไม่มีงานตั้งแต่โควิดอ่ะ
อ๋อ
ก็เลย
อืมอยากรู้ว่าร้านของลุงเนี่ยแบบว่าเหมาะกับช่วงวัยไหนเหรอคะแบบว่าส่วนมากเป็นวัยไหนมาซื้อ
ป่วยอ่ะ
ทุกวัยเลยใช่ไหม อ่าโอเคค่ะแล้วก็ อยากรู้ว่าลุงมีกลมีกลไกกลยุทธ์ในการขายไหมคะ
ไม่มีอ่ะก็อาศัยน้ำจิ้มเราแซ่บ
เออน้ำจิ้มแซ
อ๋อน้ำจิ้มน้ำแซ่บ
่บ
ครับ
ก็
นี่ไงพวกหนูถึงมาซื้อ
<laughs> อ่าโอเคค่ะงั้นลุงฝากร้านหน่อยได้ไหมคะเผื่อแบบใครอยู่แถวนี้เขาผ่านไปผ่านมาอย่างนี้
อ่าฝากร้านหน่อยนะครับถ้าใคร
ฝากร้าน
ผ่านแถวนี้ก็แวะซื้อหน่อย
อันนี้ลุงชื่ออะไรนะคะ
ชื่อลุงเอกครับ
อ๋อลุงเอกร้านไส้กรอกโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
รู้
ชื่อหน้าร้านตามนี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้สัมภาษณ์ร้านนะคะครบด้วยกันทั้งหมดห้าร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าแต่ละร้านเนี่ยมีกลยุทธ์ในการขายของเนี่ยที่แตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งแต่ละกลยุทธ์เนี่ยก็ส่งผลให้สภาวะเศรษฐกิจหรือเรียกว่ารายได้ของแต่ละร้านนะคะ แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นบางร้านเนี่ยที่สามารถวางแผนกลยุทธ์ได้แบบว่าค่อนข้างตรงจุดในการขายนะคะ ก็จะมีรายได้ที่มากขึ้นก็แล้วแต่ร้านไปเลยค่ะ สังเกตได้จากโควิด สิบเก้า นะคะ บางร้านเนี่ยก็เรียกว่าทำรายได้ได้มากกว่าตอนที่อยู่ในช่วงโควิด หรือบางร้านเนี่ยก็น้อยกว่าช่วงโควิดนะคะ
จากที่สัมภาษณ์มาก็สังเกตได้ว่าทำเลในย่านอารีนี้นะคะ ก็คนคนซื้อก็ค่อนข้างที่จะเยอะในหลาย ๆ ร้านค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็นในแถวของบริษัทเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีแบบว่าวัยรุ่นมีผู้คนนะคะแบบ
เรา ก็มี มี ใช่ค่ะแบบว่าคนทำงานเยอะอะไรอย่างนี้
เดินผ่านพลุกพล่านเนาะเออ
ก็ เราขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นช่วงพักเบรก
ช่วงคุยโชว์นะคะ พี่วิวสนุกไหมคะมาวันนี้
ก็ ตัดภาพไปข้างหลัง การให้เห็นว่าสนุกมาก อร่อยมาก เป็นที่ เย็นแบบว่า
คือใช่แล้วก็ส่วนแถวๆเนี้ยเราจะหาสัมภาษณ์ร้านได้
โอเคว่ะพักโฆษณาเสร็จแล้ว
ได้ยากนิดนึงค่ะ เพราะว่า แบบว่าตอนนี้อยู่ในช่วงพักเที่ยงอะไรอย่างนี้ ก็เลยคนเยอะ แล้วก็เลยหาร้านได้ยากนะคะทุกคน
ก่อนดิ
โอเคต่อต่อ เอาสุดท้าย
เขารอ เดลิเวอรี่อยู่ มีคนมา